พิ้งกี้ สาวิกา วิเคราะห์ท่าทางมิสนิคารากัว ก่อนได้ตำแหน่งมิสยูนิเวิร์ส 2023 พิ้งกี้ สาวิกา วิเคราะห์ท่าทางของมิสนิคารากัว ตอนได้ตำแหน่งมิสยูนิเวิร์ส 2023 ลั่น ฉันเป็นนักแสดง ฉันมองออก บอกเลยว่า move on ไม่ได้ง่ายๆ หลังจากที่ได้เห็นโฉมหน้าค่าตาของ Miss Universe 2023 ที่คนไทยกำลังมีดราม่าตอนนี้ เพราะมองว่าเซนิส ปาลาซิออส นางงามจากนิคารากัว ได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลปีนี้ แอบเอาเปรียบ เนื่องจากใช้ล่ามแปลภาษา ทำให้มีเวลาคิดในการตอบคำถาม สาวงามจากประเทศไทยอย่างแอนโทเนียโพซิล ได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมาครอง คนไทยก็ส่งกำลังใจให้น้องอย่างท่วมท้น ตั้งแต่น้องไปเก็บตัวจนถึงวันประกวดวันสุดท้าย ยังไม่เห็นข้อผิดพลาดของน้องเลย แม้กระทั่งการตอบคำถามในช่วง 5 และ 3 คนสุดท้าย ประเด็นนี้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างในหลายวงการ พิ้งกี้ สาวิกานางเอกดังก็ออกมาแสดงความเห็นในมุมของนักแสดง ตอนดูนิคารากัวได้รับรางวัล เธอรู้สึกว่านิคารากัวไม่ได้ร้องไห้แบบดีใจออกมาจากใจ ฉันรู้สึกว่าตอนนิคารากัวร้องไห้ เขาไม่ได้ร้องแบบ ฉันรู้สึกว่าเขาร้องไห้แบบเหมือนรับอำลาตำแหน่ง เหมือนรู้ว่าฉันต้องร้องไห้ เธอเข้าใจไหม อันนี้เป็นนักแสดงมาแล้วถึงรู้ เหมือนเขารู้ว่าเขาต้องร้องไห้ เพื่อพอได้ตำแหน่ง แต่ก็ไม่ได้ร้องแบบ ไม่ได้ร้องไห้ออกมาจากความรู้สึก อันนี้อาจจะคิดเองนะ เขาร้องไห้แบบปลอมๆ ไม่รู้ว่าอันนี้แค่คิดใช่ไหม แต่ก็คิด ไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันไหม ไม่รู้ว่าเขารู้มาก่อนไหม แต่ร้องเหมือนธุรกิจ เออ ฟีลนั่นแหละ คิดไปเองป่ะ คิดเหมือนกันไหม เราไม่อยากอคติ ไม่อยากเข้าข้างของเราเอง ร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา เหมือนเราเห็นมาตลอด เราชนะแล้วได้มง เราต้องตกใจฟีลนั้น แต่ก็ไม่รู้อาจเป็นจริตของเขาก็ได้ มองในมุมเขาก็อาจจะเป็นคนที่ร้องไห้ยาก แต่เราเห็นแป๊บหนึ่งก็รู้สึกว่าแอนตัวสั่น เรายังมองเห็นว่าตัวสั่นจริงๆ เหมือนตื่นเต้นและรู้สึกแบบ ตื่นเต้นมาก แต่เขาก็ทำท่าปิดปาก มันยังไม่มาแบบนั้น ไม่รู้อันนี้คิดได้ แล้วตอนที่เขาอยู่กับเพื่อนนางงามแล้วทุกคนมาเชียร์ เฮ้ย ยังไม่มา มันดีใจปนร้องไห้ที่มันไม่ใช่